เปิดตัวแล้วผ้าเช็ดจอ POLISHING CLOTH จาก Apple ในราคา 690 บาท ที่สามารถใช้กับจอกระจก NANO-TEXTURE ได้ ล่าสุดทาง Apple ก็ได้วางจำหน่าย ผ้าเช็ดหน้าจอ POLISHING CLOTH ที่มีราคาอยู่ที่ 690 บาท ซึ่งบนหน้าเว็บไซต์ของ Apple ไม่ได้เผยรายละเอียดของผ้า แต่ระบุคุณสมบัติเอาไว้ว่าผ้าเช็ดรอยผืนนี้ทำมาจากวัสดุที่อ่อนนุ่ม และไม่ทำให้เกิดรอยขีดข่วน จึงใช้ทำความสะอาดจอภาพ Apple ทุกชนิด รวมถึงกระจก NANO-TEXTURE ได้อย่างปลอดภัย และมีประสิทธิภาพสำหรับตัวผ้า POLISHING CLOTH ของ Apple จะเป็นผ้าสีขาว มีโลโก้ Apple และเป็นหนึ่งในผ้าแบบพิเศษ ที่ทาง Apple แนะนำให้ใช้สำหรับทำความสะอาดหน้าจอของ Pro Display XDR ที่เป็นรุ่นกระจก NANO-TEXTURE ซึ่งปัจจุบันตัวจอรุ่นนี้มีราคาอยู่ที่ 189,900 บาทครับ ใครซื้อแล้วบอกผมหน่อยนะครับ ว่าใช้งานเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ